สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel เฮายังอยู่บ้านหมู่อยู่เนาะจ้ะอยู่บางแสนหมวยจะกลับบ้านมื้ออื่นเนาะจ้ะได้เมนูปลานิลนึ่งแจ่วเนาะค่ะ สั่งมาเด้อค่ะ แจ่วปลาร้าแล้วก็ผักลวกเนาะจ้ะจะมีบักเขือ ถั่วฝักยาวกะหล่ำแล้วก็ผักคอสเนาะค่ะผักคอสหมู่ซื้อมาเพิ่นก็ล้างไว้ให้ข้าวเหนียวบ่มีเด้อจ้ะมื้อนี้มีแต่ข้าวสวยเนาะค่ะ มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะหิวดึกค่ะทุกคนหมวยช่วยเพื่อนแพ็คของหมู่เพิ่นขายของเนาะค่ะ ขายดีแฮงแพ็คของแบบดึกดื่นกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 ทุ่มเนาะจ้ะหิวดึก แซ่บแฮงจ้ะอุ๊ยมาอยู่ทะเลดนล่ะ กินแต่ทะเลทุกมื้อเปลี่ยนมาอาหารพื้นบ้านเราเนาะคิดอยาก เห็นช่องหนึ่งเพิ่นกินตาแซ่บตาแซ่บคันมีข้าวเหนียวแฮ่งสิคักเนาะจ้ะมันต้องกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะมีมะระขี้นกเนาะจ้ะหาซื้อบ่ทันบ่ได้ออกไปไสเลยจ้ะมื้อนี้ อยู่บ้านหมู่ เมนูเจริญอาหารเนาะจ้ะ ปลานึ่งแจ่ว กินข้าวได้หลายแฮงเมนูนี้ ก้างเนาะ <coughs> เอาก้างออก เบิ่งดีๆ นำเด้อจ้ะ ถ้าสมมุติว่ากินปลาเนาะ ช่วงนี้กินดึกบ่อยแฮง แฮงดึกแฮงกิน <laughs> ยิ่งดึกยิ่งหิว แซ่บจ้ะ อยู่บ้านอยู่อุบลอาม่าเพิ่นก็มักนึ่งปลากินทุกมื้อคือกัน คนแก่เนาะจ้ะ กินปลานึ่งผักลวก ผักนึ่ง ข่าอ่อนนึ่งก็มักคือกัน หมวยนะ ชอบกิน อร่อยดี ข่าอ่อนนึ่ง เพิ่นจะหอมนะจ๊ะ กินกับแจ่วแซ่บๆ มี FC เพิ่นมาถามอันหมวยว่า แจ่วข่ายังสั่งได้อยู่ไหม แม่ยังไม่ว่างเนาะค่ะ แม่เพิ่นแบบเฮ็ดงานอยู่บ้านนะคะ เพิ่นบ่ทันได้ว่างเฮ็ดแจ่ว ก็เลยบ่ทันได้ขายให้เนาะจ้ะ มี FC เพิ่นสนใจ ถามมาหลายคน มะเขือ ก้าง เอาก้างออกก่อนเนาะจ้ะ กินง่ายกว่า เนื้อปลาก็หวานๆจ้ะ ไม่ได้กินนานมาก แซ่บ <laughs> อร่อย บ่ค่อยได้แนมกล้องเด้อจ้ะ เพราะว่าพัดลมพัดมาทางตาเนาะ ตาเป็นต้อเนื้อเนาะจ้ะ แบบถ้าถืกลมเพิ่นจะแดงนะจ้ะ ตาจะแดงมาก ห้ามโดนลม ห้ามโดนแดด แดดแรงๆอ่ะ แล้วก็ห้ามจ้องมือถือนานๆ มีแต่แนวจ้ะ อิ่ม ดึกแล้วนะคะทุกคน บ่อยากกินหลายแฮงนะจ๊ะ แต่ถ้าส้มตำนี่สู้ตายอยู่จ้ะ <coughs> บ่มีแป้ง อันนี้ข้าวนำ ผักนำ แจ่วก็เหลือนิดนึง เอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะปลานิลนึ่งแจ่วแซ่บๆจ้ะบ่ค่อยได้กินเนาะเป็นเมนูแบบว่าสุขภาพ แต่ว่าแบบกินข้าวได้หลายแฮงเนาะเมนูนี้มาทะเลโดนหลายเบื่อเนาะจ้ะอยากกินอาหารบ้านเฮาค่ะหมวยกะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ถ้าไผมักคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย